ครับสวัสดีครับผมสมเกียรติหิรัญอ่อน แฟนของคุณทิพวรรณหิรัญอ่อน ซึ่งเป็นผู้ใช้ ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์ คือผมเริ่มใช้ตั้งแต่เริ่มหมักดิน ผมใช้ยูนิคน้ำตัวนี้นะครับ1 ขวดต่อ2 ไร่ บวกไบโอซอย แล้วก็ ยาคุมเลนซินทิส1 ขวดต่อ2 ไร่ หมักไว้4 วัน แล้วก็ ทำการหว่าน ก็ใช้ยูนิคน้ำนะครับ ฉีดครั้งแรก ตอนหว่านปุ๋ยครั้งแรกประมาณ20 วันครับก็ฉีด มาเรื่อยๆนะครับจนข้าวออกมาครับสภาพแบบนี้ครับ รวงสวยขาว ต้นแข็งแรงใบตั้งเขียวเข้ม เนี่ยครับ อีกประมาณสัก 4-5 วันก็ข้าวก้มก็จะเริ่มอาบรวงเที่ยวสุดท้าย ก็จัดว่าดีมากครับดีมาก รวงสวยรวงใหญ่ ใบดีทนลมครับขนาดหน้านี้ลมแรงมากเลยครับก็ยังออกมาได้สภาพนี้
ค่ะใช้ปุ๋ยทางใบไปแล้ว ดิฉันได้ใช้ปุ๋ยเม็ดหว่านด้วยค่ะ จะให้คุณสมเกียรติเล่าให้ฟังนะคะ
ก็คือที่เลือกใช้ปุ๋ยยูนิคสูตร3096เนี่ยนะครับก็คือว่าที่ดินแปลงนี้ มันมีปัญหาครับ ดินจะเป็นสนิม พอใช้แล้วมันก็จะดีขึ้นครับรากเลิกดี อุ้มน้ำได้ดีเดี๋ยวผมจะถอนรากให้ดู นี่นะครับเรามาดูรากกัน เราจะสังเกตว่าราก จะยาว เมื่อก่อนรากจะไม่เป็นแบบนี้ครับรากจะเป็นสีแดงสั้น ไม่ยาวแบบนี้ นี่ขนาดข้าวใกล้จะก้มแล้วนะครับจะเป็นน้ำนมอยู่แล้วก็ยัง สร้างรากใหม่ขึ้นมา นี่ครับสีขาวๆนี่ครับ ยังสร้างรากใหม่ขึ้นมา เนี่ยครับ ข้าวขนาดข้าวจะเป็นน้ำนมแล้วนะครับก็ยังสร้างรากใหม่ขึ้นมา ขาวๆเนี่ยนะครับ ก็ส่งผลให้ ไปหาอาหารไปเลี้ยงลำต้น และส่งไปที่รวง ทำให้เมล็ด เต็มสมบูรณ์ดีครับ เนี่ยครับ รากยาวแต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้นะครับเมื่อรุ่นที่แล้วรากจะไม่ยาวแบบนี้จะสั้น แล้วก็แดง จะไม่มีการสร้างรากขาวขึ้นมาใหม่แบบนี้ แต่รุ่นนี้รู้สึกว่าดีขึ้น ยิ่งใช้ก็ยิ่งดีครับ ขนาดเป็นน้ำนมแล้วก็ยังมีรากสร้างรากไปเลี้ยง รวงได้ดี ถ้าเกิดเทียบกับปุ๋ยอื่นจะไม่ได้แบบนี้ครับ ผมทำมาเป็น10 ปีแล้วครับ มาใช้ปุ๋ยนี้เมื่อได้2 ปี ข้าวก็ดีขึ้นเรื่อยๆดินก็ดีขึ้นเรื่อยๆ การใช้ปุ๋ยก็ลดน้อยลง ดีครับ ผมแนะนำให้ใช้กัน แต่นี้ก็พามาดูรวงข้าวกันนะครับข้าวนี่จะรวงใหญ่ใสสวย ใบเขียวเข้ม แข็งแรง ไม่ค่อยมีโรคแมลง นี่รุ่นนี้ครับดีกว่ารุ่นที่แล้วเยอะ ผลิตภัณฑ์ของยูนิคน้ำเนี่ยใช้ยิ่งใช้ยิ่งดีครับ ประหยัดปุ๋ย ที่สำคัญนะครับหน้านี้ลมจะแรงมาก โดนลมก็ไม่มีปัญหาอะไร ใบก็ยังเขียว เข้ม ต้นแข็งแรง เนี่ยครับ รวงสวยมาก โดนลมก็จะไม่รีบเนี่ย แข็งแรงดีได้เม็ดเต็มดี ข้าวสมบูรณ์แข็งแรงดีครับ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนเกษตรกรทุกท่านครับลองใช้ยูนิคน้ำกับปุ๋ยเม็ดยูนิคดู แล้วท่านจะประทับใจครับ
ยูนิไลฟ์เยี่ยม